สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองและนักเรียนนะคะที่ วันนี้คุณที่มาฟังคุณครูสอนนะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องผลไม้ เราจะมาเล่นเกมผลไม้กันเนาะ อันนี้คืออะไรองุ่น องุ่นเนี่ย อันนี้เราจะมารู้เรื่อง ผลไม้ก่อนว่าเรา ต้องไปล้างแล้วมารับประทานได้เลยนะ ผลไม้บางชนิด อย่างแก้วมังกรเนี่ยเราก็ผ่าแล้ว คือผ่าแล้วปอกเปลือกกินนะ บางชนิดก็สามารถที่จะ กินได้ทั้งเปลือกและแล้วก็ต้องปอกเปลือกอย่างส้มเนี่ย ก็แกะ กินข้างใน แต่ช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะคะ เด็กๆก็ต้องทำยังไงล้างผลไม้ทุกอย่างที่ซื้อมานะ แล้วก็ถึงได้รับประทานได้ วันนี้เราจะมาเล่นเกมกันเนาะดูซิเด็กๆจะ จับคู่ผลไม้ได้ไหมครูจะให้ดูว่า อันนี้คืออะไร เราเล่นเกมกันวันนี้ อันนี้คืออะไรองุ่นองุ่น เด็กๆดูซิว่า เราจะมาจับคู่ถูกต้องไหมอันนี้อะไร เงาขององุ่นจะเป็นแบบไหนแบบนี้ใช่ไหมไม่ใช่ เก่งมากอันนี้นะคะใช่ไหมเราก็จะมาจับคู่กันจืดซ้อนกันนี้ ถูกไหม องุ่นถูกต้องค่ะ อันต่อไปอะไร มะม่วงมะม่วงมีรสชาติไงเปรี้ยว เปรี้ยวมีวิตามินซีนะเด็กๆเราจะมาจับคู่กันเงามะม่วงอันนี้ ใช่ไหม จับคู่ ถูกต้องเก่งมากค่ะอันนี้คือมะม่วงนะคะ อันต่อไป อะไรเอ่ย มังคุดเด็กๆเคยกินมังคุดไหมมังคุดเราจะต้องบีบเปลือกออกแล้วทานข้างในมีข้างในมันจะเป็นยังไงสีขาวๆนะ แล้วเราก็ จับคู่กัน ใช่ไหมอันนี้มังคุดใช่ไหมดูสิมังคุดมันต้องมีอะไร ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ไม่ใช่เราก็ ดูสิอันนี้อะไรใช่มังคุดไหม จับคู่กัน ถูกต้องใช่ค่ะ อันต่อไปสตรอเบอรี่ รู้จักสตรอเบอรี่ไหมคะเด็กๆเคยกินไหมสตรอเบอรี่มีรสชาติยังไงเปรี้ยวอมเปรี้ยวอมหวานนะ วิตามินซีมากมายเราทานผลไม้นี่มีประโยชน์เลย เราจะมาจับคู่กันใช่ไหมจึ๊บไม่ใช่ จึ๊บ ถูกต้องนี่แหละค่ะสตรอเบอรี่เงาสตรอเบอรี่จับคู่ถูกต้องค่ะเก่งมาก อันต่อไปคืออะไรเด็กๆทายสิคะรูปอะไรเอ่ยอันนี้ส้มอันนี้ผลไม้จริงส้มเป็นอย่างนี้ แล้วเราจะมาจับคู่กับเงาของส้ม ส้ม นกหยิบผิดตาย <laughs> อันนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ดีนะเนี่ย อันไหนอันนี้จึ๊บ ถูกต้องเก่งมากค่ะส้มเราก็ต้องปอกเปลือกรับประทานก่อนนะคะ มีทั้ง กากและใยอาหารมีวิตามินซีผลไม้ ถ้าเราทานไปแล้ว เราจะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนะคะ แต่ก่อนรับประทานอาหารทุกครั้งที่เราซื้อมาเราก็ต้องล้างมือล้างผลไม้สะอาดเพราะช่วงนี้มีสถานการณ์โควิดเราต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะ แล้วครูจะส่งคลิปไปให้เด็กๆทำงานทำเป็นการบ้านมาส่งครูนะ ขอบคุณนะคะบ๊ายบาย